สุขสบายดียามค่ำมืดพี่น้อง สบายดียามแลงๆพี่น้องจ้ากินข้าวรวมญาติยามแลงพี่น้องผัดกะหล่ำเนาะ กะหล่ำเหลือหัวหนึ่งพี่น้องที่เฮ็ด ซื้อมากินกับข้าวปุ้นน่ะเด้ กินหัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่หม้อหุงข้าว ถอดเอาแล้วไปตักปนกันให้มันฮ้อน ตักใส่แต่ละถ้วยตัวมันเย็นนะปนกัน ข้าวตัวเหลือมื้อวานนี่เนาะ ตัวที่หุงเมื่อคืนนี่เด้ แล้วก็
บ่ ตักแล้ว แล้วก็แล้ว
หุงใหม่หม้อหนึ่ง ที่เอาค่าน้ำแม่ป้าอะไรพี่น้อง โอ้ ข้าวเจ้า
มีแต่ขี้แกบ เออ บ่แม่น มีแต่อันนั้น
พงสีไปเถาเป้เคิงขาด แล้วตักหลายเท่าละบาดนี้สิคู่กันติคนเบิ่งติ เอาหม้อใหญ่นะลงมาให้กูสิหุง มันจั่งสิคู่กันกิน
หม้อหุงข้าวใหญ่ก็แม่นอยู่ในก้นหม้อนะ บ่ได้หุงนะ ไปข้าวสิได้ล่ะ
ผัดกะหล่ำพี่น้อง โอ้ เจ็บ ยังเจ็บหม่องหัวโนนๆ หนาวเถอะวะ
เอานะแม่ อันนั้นนะ อันนั้นกูน่ะ
สิซื้อมาใหม่อยู่นะ หม้อใหญ่นี่ จะหม้อราคา 2,000 บาท <laughs> จังอิ่ม
ซื้อ 600 แต่เงินท่านได้คืน
ผู้บักมีนะมาจองแต่เว้น หม่องนอนมันประจำอยู่หั่นนะ เปิดประตูออกมา มานอนกดกระจอดอย่างนั้น
มึงก็เอาที่นอนน่ะนะ ละมั่วให้มา
อาโย ลุกมาละแม่ ลุกมาละแม่
มาเด้อ มาเด้อ ใช้ก็ได้
กิน โต๊ะข้างมันคือบ่เปิดน้ำมันจังแจ้ง
โอ้ย ไข่ไหล
โอ้
เบิ่ง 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 กินไข่เนี่ย
โทรศัพท์แม่ลูก โทรศัพท์แม่
เออ อันแกงเครื่องในไก่อันที่เฮ็ดหน้ากระปุ้นน่ะ อายุ มา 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 ขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง
ร้านมาเด้อ
มา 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 พี่น้อง
อิ่มแล้วบ่
ขึ้นมาจากสวนหว่างใดนี่แหละพี่น้องเอ้ย พากันขึ้นจนงม งมเมิดขึ้น เหน็บในเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ในก็บ่ครบซ้ำ ขออภัยเด้อพี่น้อง มาแต่เฮ็ดอันค่ากล้อง
เหน็บในนั่นแหละ
เหน็บเบี้ย
เดี๋ยวใช้ไข่มันนะ ถือไข่มัน
อุ้ย อุ้ย หนาว อุ้ย สิอาบน้ำได้บ่สูบัดนี้
ไปเอามาน้ำไม้ หึ ย่างมานะ
เอาไปแม่ละ ไปถือเอาถ้วย มา มา มา
สบายดี มาเด้อพี่น้อง
บ่จ้า
เอาข่างเขา เขากะเนี่ยว่ากันห้องซีปะทะเป้เครื่องขาดบักลั่นเนาะ
มาไวๆจะไปทางยังก็กินเอา
เอาพี่น้องถวยบินเอา
แล้วลุงวันบอก
นี่แหละพี่น้องคันกินอยู่เฮือนละสิคน พากันคน
บอกเจ้าภูมิมาก
ขอบคุณคุณพี่คุณสวยหลายๆเด้อ
เปลี่ยนกัน
มื้ออื่นสิกินยังเฮ้ยบาทนี่เฮ้ยไก่กินกับมดเลย
มาแม่
เออป่นกบเฮ้ย
เอามุกปลาแดกมามุกบ่
เออเออเอาปลาแดกมามก
กูสิเอากับอันกระปุกปลาแดกมา
เออเออ
ปลาแดกตอนน่ะ
เออเอามาโลด
กูจะเอามาเมีย เพราะมันอยู่ที่ประจำอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่นปลาแดกมามกมื้ออื่นสิต้มกบป่นกินกับปักซี่อ่อนปู้แล้วก็มักแตง
มุกปลาแดกกี่กิน
กราบขอบพระคุณคุณพี่หลายๆเด้อคุณพี่คุณช่วยทางไต้หวัน
เอาอีร้านมากินข้าว
ขอบคุณ
เขาอิ่มกับปุ่นกับเขาละ
ขอให้มันให้ยืนให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อคุณพี่เด้อให้ร่ำให้รวย ให้มันให้ยืน
สบายดีพี่น้องโอ้ยกินข้าวร่วมยากเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
แซ่บมาก
บไดีปะลุงหาเถื่อแล้วกินข้าวเหมือน
แว่นะว่าชวนมาแล้วก็กินขึ้นมา
พายโปอิ่มก็กินข้าวเหนียว
ยังออก
จ้ำแจ่วกับแกงเครื่องในอันแกงเครื่องในไก่ที่เห็ดน้ำข้าวปุ้นเด้
เห็ดโตเนี่ยตีจะตั้งเห็ดโตเห็ดโตจำอันนี้นะ
ประ
เด็มระวังเลย
เจ้านั่นเหรอ เจ้าแล้วแต่
เออมึงก็หันเขาคุมกระโพดหนักมึง หันคุณมักแตงเฮาเด้เดี๋ยวเอามักแตงจิ้มเอา
อย่าเห็นนะ
เฮ้ย
บ่ได้กินแบบนี้เลยมันเป็นหมา มันหลาย
เจ้าเขามา
ฮิรันอิ่มมาแล้วบ่ฮิรัน
ตามใน
ขืนมากกับผ้ากันหนังข้าวปุ้น วีเบิดเหลือน้อยหนึ่งน่ะมันพอดีเบิด
กินได้
ปุ้นแล้วกันน้ำแกงไก่เรือมื้อเช้านี่พี่น้องเขาหิวเขาหดข้าวโพด แล้วก็หดแตงโม
ชุดลูกชุดเต้ากินข้าวหมอเลยนะ
มาทานเยอะนะ
กินใส่มันเลยมันเปลี่ยนอยู่ดำ
โอ้ย
กินใส่มัน
เอาไว้ตั้งขี่มาเลยแหละ
มาตักคือ
เฮ้ยรุ่นนี้เห็นไว้ตั้งขี่มาเลยแหละ
ไข่มันไปบ่กินมันกินเยอะ
เอาแล้ว
ลูกมัน
ไข่ข้าดิเพื่อสิกินดี
กินอยู่แล้วชุดลูกชุดเต้ามันเป็นยังเนาะ
เถื่อมันลอย
กะหล่ำหัวหนึ่งได้หมอหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ย กะหล่ำพัดกะหล่ำกระแซบด้วยนี่กินหลายคนอิหยังกระแซบ
ตักเอา
คาบหนึ่งนี่กินไก่เบิดเถอะละโตเนาะ
ไข่ลูกคุณ
กันบ่แม่นบ่มีพี่โอ้
โว้ยมันบ่มีคุณพี่
มีหลายมื้อ
บางหุ่งยังเบิดสามต้นเลย
กินไปได้ กินจะหมากมันเลย
เอาหมอนี่
มันหุ่งแล้ว
เขาไว้
พอแล้วเบื่อเลยนะ
เอาเลยห้าบ่วงก็ผัดเอามาไหว้พระจุกขาว
พี่น้าบ่เฮ็ดข้าวเหนียวเด้อ พากันเฮ็ดข้าวเจ้า
เลิกกินบดปีอ้วนหมดแล้ว
โอ้ยคือเก้า
บ่เห็นกะหล่ำเรือหัวหนึ่งพี่น้องอย่ามันเน่าเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาเข้าตู้เย็นไว้ตู้เย็นกับ
กินได้น่ะไปกิน
ตู้เย็นก็เต็ม
อ้วนนะว่าถ้าไปอยู่ปทุมธานีน่ะ เจ๊จนว่าให้งดเขา
เที่ยวเขาบ่
เป็นได้ไหม มาขึ้นก็มีตัวได้แซ่บ
เอาเนี้ยขมูขมูขมือหรอบอกว่า
จักทำเป็นที่เขาได้
เขาจ้างอ้วน
เจ้า
มันอยู่ท้องเนาะ
เนาะ
มื้อเช้านี่
มันขึ้นยังหิวหิวขาดลูกมันกิน
มื้อเช้านี่เมื่อจังหันนะเนี่ยบอกฉันเขาก็หิวอยู่โยกโยกมือกระสั่น กินข้าวเจ้าห้วยย่อออกมาแล้วปะต้องเอาเมื่อแล้วเด้อวะ
เรามากินข้าวเจ้าแล้วมันขึ้น
ป้าบอก กินอิ่มไว้เถอะ
หิวได้บ่เคยกิน
ดอกมันอะไรไว้
เห็นบ่ลงไปมื้อเช้า
มึงกระจกมาให้ตัวที่เขานะ
มันยกให้ยังวะ เย็นคือกัน
แต่
แม่กับเขาคือกันแหละกินก้อยแทนเขายังกิน
หมูเคยเด้อวัน
กินแหละคือ
ไปกินน้ำมันแก้วได้
กูน่ะเคยเบิด ทั้งกอยทั้งแป้งทั้งหมาขี้
ให้มันเป็นเรือมากิน
เอาขึ้นก็ไผ่
แล้วก็ไผ่น่ะ
ที่ก็ไผ่น่ะหวยเด้
เอามากินตามเขา
อืม
ข้าวที่
มันขึ้นเป็นเขาหนักแข็ง
อึดเข่าอุโมงนี่
กินเมื่อไรเนาะคุยดูแล้ว
ไปเลี้ยงงัวเนี่ย
โอ้ย
เป็นไงปั้นก้อยให้จำนี้แล้วพี่น้อง วันนี้กินข้าวแล้วกินก้อยแทนข้าว
แป้งก็ชื่อกระสอบหนึ่งลายไปได้พวกนี้ตะกี้
ก็ไปขายกับพี่ที่อยู่นักล่าผมว่า
ไปขายที่นี่แล้วหน้ากะลากระตาทำเนี่ย ติดแล้วติดอีกก็จะเอาไปที่แต่ซองเสือ
ซิ่งกับผมเป็นซิ่งก็นี่ซิ่งแบกเนาะ
ที่มากระโต๊ะนะ
ก็
เสือกระโตเสือกระโตราคา6 กีบ
เลย เขาขายให้มันตะโพนนั่นกินมันกระโดด
เอาอีกบ้าง นะไอ้บ้างเขา
หม้อ
เนี่ยหนังถั่วเนี่ยเอาไหม
หม้อหนึ่งหม้อแกงกันหน่อยหนึ่ง6 กีบ
หมดแดงเขาบอก
แล้วเขา
มันถึงเนาะ
หล่อ
โอ้ยเขามันเกิดมากินรอบหนึ่ง เขาปุ้นอีก
กี่ซี่โลหนึ่ง12 กีบเฮ้ย
ได้เลย
เลย
คันเอาพวกขืนกูมือนี่นะรถท้ายไปแต่ได้มือละรถ
อืม
เมื่อนี้เขากินข้าวปุ้นแต่ซองเครื่องได้
กูไปจับเดียวแต่กูแล้วแล้ว
ใส่เสื้อแขนยาวหน่อยเด้อบักนะเด้อ
นี่นะ ยังไม่รู้นะ
ทุกคนขี่รถคันนั้น
บ่
ไปใช้บัตร
อืม
ไปชมรักใช้
ไปเที่ยว
บ้านนี้ บอกมานอนในบ้านนี้
เอาเริ่มมาคำถามลูกใช่ไหม
ได้
ให้มันนอนลูกนอน เรื่องนมน่ะกินเบิดไว้มือน่ะ
เขาใช้ตัวหุ้มก็ได้
จะเบิ่งกับเบิ่ง
ตัวหุ้งมือขึ้นนี่ตัวหุ้งมือนี่ปนกัน
ไม่น้อย มันคันป่นมันกินป่นมันเรื่องตัวมันกับเขามันใช่กิน
รถมันบ่ได้ครับ
รถไถ
เว้ยมันสีบ่ได้ใช่ปะ
มันจะเปิดก่อน
ได้ทั้งกี่วันเราขี่ไงนี่เป็นนะ ได้10 บาทเดียว
มันเคยอยู่บ่ม่วนเด้อ
มันมีลูกพี่ก็เอามันเลย
มันกินว่ามันจะหน่อย
แถมลงเบิร์ดรถหมูนี่
แต่เราเนาะได้เป็นจะขี่เนาะ
มันก็เต้นกระแดกกระแดกกระแดก
เดี๋ยวเฮาสิหุ้งอีกขาวพัดยัง
กินเลย
หุ้งคนนี้แหละเอามาให้พอเลย
แล้วพอกิน
พอได้ไปตักไปเลย
เขาจวงแล้ว ตรงตลาด
เพิ่มมันกินข้าวเจ้าไหนเออเพิ่มมันกินข้าวเหนียวไหน
กินแล้วไม่ได้เมื่อก่อนเอากินเลย
กินมาแล้ว จะกันข้าวเจ้าเนาะ
ถ้าบ่มีคน หุงมาหาเราก็หุงกินเอง
จะหน่อย
อืม
กินข้าวเหนียวน่ะกระเพาะขึ้น
ขอจะคนนักเลง
หนักปาก
มันจับมันสปอร์ตนักเลงยังพอได้ยังพอนักเลง
คนเล็กๆแล้วกิน
พอนักเลงก็มีหมด
นี่แต่ประกาศเนาะ
บางร้านบางเพิ่งบางเป้ขายังวะ
ข้าวเจ้า
หาลุงที่บ่ตั้งนะบอกตรงๆเลยหัวแกบ
ล้างน้ำก็ตัวละหมอ
แต่อีแม่อยู่ได้ละพัด
เขาจะตั้งเลยไม่ต้องมาแกะ
นี่ครับ
ก็นั่งพัด
เอา
เป่าแห้ง
อันนั้นได้เลย เอาไปชี้ซะก่อน
เขาตั้งเขาทอด
มายังมีสีซีน้ำกว่าตั้งมาแล้ว
หลอกเหล่าเลย นะฮะหลอกเด้อ มาเก็บนอนอยู่เทิงเที่ยงนะ
โอ้นอนตาราง
โอ้ยนอนอะไรกับมันถึงมือ
มันคือเผาย่ามเขาอยู่
ก็สิเอา
งามงาม
เขาได้เงิน
ย่ามโจรมากเลยพอได้เปิดไพ่
พอได้ไหมเขา โอ้ดูพี่น้องเลย ถามไม่เอาโจรมาหลักเขาสุดท้ายหลักไว้
มันเป็น
บอกเลยว่ายามโจรมาแล้วก็
เจ้าเสื้อ
ย่อกระสอบเขาลงให้เขา
เสื้อบ่ แม้แต่หมาก็ยังบ่เห่า
ก็มีอะไร
เก็บภาพเพียงที่นี่พี่น้องพอกันจิบหนาด้วยจ้าสบายดี